สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด เจ็ด ตันนะครับมานำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOBELCO นะครับรุ่น SK70SR ขีดสองนะฮะอ่าหรือว่าถ้าเกิดเทียบเท่ากับรถบ้านเราเนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับ SK70 Mark X นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วนะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแน่นอนการทำงานของเขาเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวและก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและก็เจ้าตัวนี้นะฮะก็ตามเนี่ยได้เขียนต้นคลิปไว้เลยนะฮะเขาเป็นรถขุดที่ติดสเปคปากคีบแบบนี้มานะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นปากคีบมาจากโรงงานเดิมๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดที่ได้เอาไปใช้นะฮะคีบไม้นะฮะคีบวัสดุรีไซเคิลเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับที่สำคัญนะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีผานดันมาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับอ่าผานดันมาเรียบร้อยเลยนะฮะเวลายกของหนักหรือว่าเวลาทำงานหนักๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยค้ำได้นะครับอ่าก็จะ safe มากขึ้นแล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยก็จะนิ่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเนี่ยฮะสวยนะครับ boom arm เนี่ยสวยนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยในส่วนของแท็กยางของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแท็กเหล็กนะครับแต่ว่าเขามีเกียร์ยางนะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับซึ่งเกียร์ยางแบบนี้เนี่ยดีมากๆนะครับเวลาที่เราใช้งานบนพื้นปูนนะฮะหรือว่าพื้นถนนเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะไม่ทิ้งร่องรอยของตีนตะขาบไว้เลยนะครับอ่าดีมากๆนะฮะเข้าโจทย์โรงงานรีไซเคิลเลยนะครับ <laughs> ที่เป็นพื้นปูนเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องรอยของตัวตีนตะขาบเลยนะครับเนี่ยนะครับเฟรมก็สวยนะครับเรียบเนียนเลยนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรนะครับแต่ว่าก็จะมีรอยสนิมเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากยุคการใช้งานเท่านั้นนะครับแต่ว่าดูใกล้ๆเนี่ยไม่ผุนะครับลูกค้าครับถือว่าสวยเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะครับใกล้มือใกล้เท้านะครับเปิดให้ดูก่อนเลยนะครับนี่หน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะฮะอึ๊บ นี่นะครับ อ่านี่พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองระบบคร่าวๆให้ดูนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวเริ่มจากการกดตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ test ปั๊มนะฮะ นี่นะฮะอ่าก็กดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะนิ่มนะครับกดตัวลอยได้สบายๆเลยอันนี้เป็นรอบต่ำสุดของเขาเลยนะครับลูกค้าครับรอบต่ำสุดนะแล้วก็เดี๋ยวลองกดตัวด้วยผานดันให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่นะครับ นิ่มๆนะฮะผานดันก็ยกขึ้นยกลงได้ปกติกดตัวลอยได้นิ่มๆเลยนะฮะถือว่าปั๊มเนี่ยแรงดีมากๆนะฮะแล้วก็ระบบคีบนะฮะใช้งานคีบของเขาเนี่ยยกแขนขึ้นลงนะฮะ หรือว่ากวักบูมนะฮะนี่ครับกวักบูมเขาออกแบบนี้หรือว่าสวิงเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ครบดีปกติหมดเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญไวด้วยนะครับตัวนี้นะครับทำงานไวนะฮะนี่นะฮะอ่าระบบครบใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ทำงานไวนะฮะตามสไตล์รุ่นใหม่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยระบบแอร์นะฮะการทำความเย็นของเขาเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ครบดีปกติหมดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยแอร์เย็นพร้อมใช้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปลุยงานเลยเนี่ยตัวนี้ก็สามารถเอาไปลุยงานได้เลยนะครับโอเค อันนี้เป็นสภาพภายในนะเดี๋ยวเราลองไปดูสภาพในส่วนอื่นกันบ้างนะครับ นี่ ฮะสภาพรอบคันสวยนะครับบอดง body สวยเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูสภาพในฝั่งของแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะฮะ นี่ อ่าตัวนี้เนี่ยผมชอบการออกแบบเขามากๆเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะฮะเขามีตัวตะแกรงดักฝุ่นแบบนี้มาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดหน้างานเอาไปใช้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวฝุ่นหรือว่าวัสดุอะไรเข้าไปอุดตันในตัวหม้อน้ำเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะสกรีนกันให้หมดเลยนะครับดีมากๆนะครับนี่นะฮะ ด้านหลังก็จะตีตา KOBELCO แบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่ก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับอ่าเป็นตามสไตล์ของรถขุดเจ็ดตันเลยนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆนะครับแล้วก็เจ้ารหัสเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์อีซูซุรหัส สี่ แอล อี สอง นั่นเองนะครับแน่นอนเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยขอให้บอกเลยนะครับแล้วก็พวกอารมณ์อะไรของเขาเนี่ยเครื่องอีซูซุนะก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะว่าหาง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝานิดนึงนะครับ นะฮะเชื้อปิดนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับหล่อนะครับเครื่องยนต์สวยนะฮะสภาพภายนอกสวยนะฮะเนี่ยเฟรมฝั่งหนึ่งให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับเฟรมฝั่งหนึ่งก็สวยมากๆเช่นกันนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูปั๊มไฮดรอลิกกันนิดนึงนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวลูกปั๊มเลยนะครับนี่นะแล้วก็ถัดมาด้านข้างอีกนิดนึงตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแพ control นั่นเองนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับแพ control เนี่ยมาสวยมากๆเช่นกันนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวแพเลยนะครับหัวนหัวน็อตเนี่ยก็ยังเงาสวยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้เนี่ยเขามีตัวปรับวาล์ว control ตัวนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยดีมากๆนะถ้าเกิดท่านใดที่หน้างานมีคนขับหลายท่านนะครับแล้วแต่ละท่านเนี่ยถนัดการขับใช้งานไม่เหมือนกันเนี่ยตัวนี้ก็สามารถสลับสับวาล์วได้เลยนะครับดีมากๆนะไม่ต้องไปนั่งไล่สายที่ตัว control เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะครับตัวนั้นเนี่ยเสียเวลามากๆเลยนะครับเสียเวลาหลายชั่วโมงเลยกว่าจะเสร็จนะครับตัวนี้เนี่ยก็แค่หมุนแค่นั้นเลยนะฮะสิบวิก็เสร็จสามารถใช้งานได้แล้วนะครับดีมากๆนะฮะหล่อนะครับ อ่าโอเคเลยนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะฮะสภาพภายในหัวเก๋งแล้วก็ในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ปั๊มของเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะฮะที่อยากจะลองดูวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยแบบเต็มสูบนะฮะที่หน้าร้านกว้างๆตรงนู้นนะครับก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาก็ได้นะฮะตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเราต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดเลยนะฮะรอบคันนะฮะแต่ละส่วนละเอียดละเอียดนะครับพร้อมกับวิดีโอที่ได้แจ้งไปตะกี้นะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่ามาสวยนะเครื่องปั๊มของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีปกติหมดเลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัว KOBELCO SK70SR ขีดสองคันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ